งานอดิเรกของคนรวยคืออะไรนะคะนี่หน่อยบอกเลยว่าไม่ใช่เล่นสนุกแน่นอน <laughs> จริงๆถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเราเล่นแค่เพลินๆเพื่อความบันเทิงแต่อย่างหนึ่งที่คุณควรจะมีแล้วคนรวยทุกคนหรือคนที่สำเร็จระดับโลกทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนั่นก็คืองานอดิเรกของเขาเนี่ยต้องพัฒนาตัวเขาด้วยยกตัวอย่างเช่นอ่านหนังสือจริงๆเรามีงานอดิเรกได้หลายอย่างใช่ไหมแต่หนึ่งในนั้นมันควรมีเรื่องการพัฒนาตัวเองด้วยคืออาจจะอ่านหนังสือก็ได้หรือฟังพอดแคสต์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นงานอดิเรกที่คุณสบายใจแล้วคุณก็พัฒนาตัวเองในขณะทำสิ่งนั้นด้วยแต่ถามว่าทำอย่างอื่นได้ไหมเล่นนู่นนี่นั่นเล่นได้เป็นการพักผ่อนทำได้แต่อย่าลืมให้หนึ่งงานอดิเรกนั้นเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยแล้วคุณจะเหมือนกับฝึกนิสัยใหม่ขึ้นมาที่มันเป็นนิสัยของความสบายใจเพราะงานอดิเรกมันทำให้เราสบายใจมันทำให้เราเพลินใช่ไหมแต่เรื่องนั้นมันทำให้คุณพัฒนาตัวเองด้วยเก่งขึ้นด้วยแล้วจำไว้เลยคนสำเร็จทุกคนอ่านหนังสือทุกคนเพราะฉะนั้นฝึกนิสัยนี้ฝึกงานอดิเรกนี้ให้คุณทำมันจนเป็นนิสัยเหมือนกับว่าถ้าวันนี้คุณต้องตื่นมาอาบน้ำให้ในวันนั้นคุณก็ต้องตื่นมาหยิบอ่านหนังสือสักหน้าเหมือนกันแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ